ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนท่านทำในวันนี้มาจากจังหวัดระยอง
ระยอง
ร้านอาหารชื่อร้านเรือนขาว
ครับ
จำให้ดีนะครับ
ที่อยู่
ร้านอาหารเรือนขาว
ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยที่เห็นนะเป็นความใส่ใจในการทำงานของเขา อันนั้นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ที่ร้านเขาเสิร์ฟอย่างนี้นะฮะ ที่ร้านเขาเสิร์ฟอย่างนี้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาออกครัวคุณต๋อยเฮ้ยจัดให้มันสวยๆหน่อย
ๆเออไม่ไม่ได้เพิ่งไปซื้อไอ้พวกนี้มานะฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีหมดเลย
คือเขาเสิร์ฟอย่างนี้จริง
แบบเนี้ย
ๆ ที่ร้านของเขาเลย
สวยจัง
มันทำให้ผมนึกถึงสำรับจันทร์
ใช่
ของร้านบ้านข้าว
ข้าวสวย
น้ำพริกข้าวสวย
น้ำพริกข้าวสวย
ข้าวสวย
ร้านร้านนั้นรู้นึกถึงเลยที่ที่อยู่ที่จันทบุรี
อันนั้นก็เป็นหน้าเป็นตาของจันทบุรีเลย
อันนั้นเป็นหน้าเป็นตา แต่เนี่ยมามองตรงนี้ก็มีความรู้สึกนี่ก็หน้าตาของระยอง
ระยอง
มันก็เป็นอะไรที่เท่มากๆท่านผู้ชม สิ่งที่จะมาสอนวันนี้มันคือต้มกะทิวุ้นเส้นโบราณ ต้มกะทิวุ้นเส้นนะฮะกะทิวุ้นเส้นโบราณ มันทำยังไง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพัฒนียานิรัตใสจากร้านอาหารเรือนขาวครับ
น้องหลิวครับ หลิวเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหลิวสวัสดีค่ะหลิวยืนตรงนี้ใกล้ๆอาเลยลูกยืนตรงนี้ครับผมหลิวครับเราจัดร้านอย่างนี้จริงๆ
จริง ๆ ค่ะ
เราทำสำรับอย่างนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
มันเท่มากนะหลิว ในในในหนึ่งชุดในหนึ่งเซตที่กินกันจริงๆมันจะมีอาหาร ซึ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนแค่อาหารว่าง
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างอย่างพวกนี้หลิวอธิบายหน่อย
อันนี้จะเป็นเซตเครื่องว่างนะคะก็คือเป็นอาหาร
ค่ะ
เครื่องว่าง
ว่างใช่
เซตเครื่องว่างมีอะไรบ้างคะนี่
ก็จะมี
ฮะเซตนี้เซตนี้เซตนี้
เอ่อปลาแห้งแตงโมนะคะ
ปลา อ่าฮะปลาแห้งเขาเรียกปลาแห้งแตงโมอ่าแล้วอะไรอีกครับ
ใช่ แล้วก็เมี่ยงคำค่ะ
ครับเมี่ยงนะฮะเมี่ยงคำ
แล้วก็ลาดเตียงค่ะ
นี่มีลาดเตียงนี้ด้วยนะฮะนี่ลาดเตียงท่านผู้ชมดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันมันเป็นเซตอยู่ข้างล่างก็มีอีกครับ ข้างล่างนี่มี
ข้างล่างจะมีถุงทอง
ถุงทองนี่ฮะถุงทองแล้วก็มี
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดและอันนี้เป็น
หมูสโลงค่ะ
หมูสโรง
หมูสโลงที่เป็นก้อนๆกลมๆเป็นสาย
เอางี้เลยก่อนดีกว่า เฉพาะแค่ของว่างเนี่ยนะฮะ
เครื่องว่าง
มันทำยากหมดหมดเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
มันต้องทำแยกหมดเลย
ทุกอย่างมันทำยากหมดเลยนะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองทำไว้ไม่ได้นะฮะ
เออใช่
ใช่ต้องทำสด
มันต้องทำสดฮะสั่งปุ๊บต้องทอดปั๊บสั่งปุ๊บต้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
คุณครับ
ไม่
ชุดหนึ่งกี่พันครับเนี่ย
ชุดนี้ ร้อยห้าสิบ บาทพี่โก้
นี่ คุณเห็นหรือยังฮะท่านผู้ชมเห็นหรือยังฮะมันมีร้านอย่างนี้จริง ๆ แล้วมีความตั้งใจอย่างนี้จริง ๆ อย่างที่ผมพูดแล้วจริง ๆ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยที่ท่านเข้าไปสั่งมันต้องสดเดี๋ยวนั้นนะฮะ
ใช่ฮะ
พอสั่งปุ๊บทอดเลยทำอย่างนี้มันถึงจะอร่อย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทอดทิ้งไว้แล้วมาแห้งๆกลางๆ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยนี่มันเสียชื่อมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เสียชื่อร้านเขาเขาไม่ยอมทำแต่ที่ร้านขายอะไรบ้าง
เอ่อที่ร้านนะคะก็จะคือหลักๆเลยก็คือจะเป็นอาหารไทยโบราณ
ครับ
นะคะใช่ค่ะ
เหรอ
อย่างเช่นเอ่อแกงขี้เหล็กหมูย่าง
อืม
นะคะต้มกะทิสายบัวปลาทู
ครับ ครับ
โอ้
นะคะ ผัดพริกขิงปลาดุกฟู
ครับ
และอันนี้คือจะเป็น signature ของร้านเลยนะคะ ก็คือลูกค้ามาเนี่ยแทบจะสั่งทุกโต๊ะเลยก็คือยำส้มโอโบราณค่ะ
นี่ยำส้มโอโบราณ
เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรโบราณจริงๆค่ะ
จริง ๆ และอันนี้ก็โบราณจริงที่นำเสนอในวันนี้ เพราะว่ามันเป็นต้มกะทิวุ้นเส้นโบราณ
โบราณ
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่บ้านหนองมะปริงนะคะ ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง
ครับ
อำเภอปลวกแดง
สมสมมุติโทษนะครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่าร้านอาหารเรือนขาวเนี่ยมันมันจะพา
เจอเลยไหม
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
ไปเลยไหมอ่ะโอเค
โอ้
เออ
แนะนำให้พิมพ์นะ
search
เพราะว่าร้านเขาลับจริงๆ อันนี้เราใช้คำว่าร้านลับๆเลยนะ
เดี๋ยวปักหมุดให้
เออเออ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวปักหมุดให้ปักหมุดให้
อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ปักหมุดไปแล้วก็จะเจอร้านอาหารเรือนขาวแล้วจะเจออาหารแบบนี้มันเท่ขนาดไหน มันเท่ขนาดที่ต้องเอามาออกรายการนี้เรามาดูเลยว่าเขาทำกันอย่างไรดีกว่าครับต้มกะทิวุ้นเส้นโบราณครับ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ร้านอาหารเรือนขาวดูสิฮะ
โอ้ย
เอาดูเขาสิผมบอกแล้วเขาตั้งใจจริงท่านผู้ชมดูสินี่แล้วคนเสิร์ฟแต่งฮะแต่งตัวอย่างนี้จริงๆใช่ไหมฮะ
ระยอง
คนเสิร์ฟแต่งชุดไทยแบบนี้จริงๆค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะแล้วขายร้อยห้าสิบเริ่มจากพริกไทยขาวครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือโขลกพริกไทยขาวนะคะโขลกให้ละเอียดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ หัวนะคะ
ครับ
ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ
ครับผม
ค่ะ กุ้งแห้งก็คือเราก็จะนำมาโขลกให้ละเอียดด้วยกันนะคะ
แหมเราระยองอยู่แล้วสบายนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
กะปิเราก็สบายอีก
<chuckles> ถูกค่ะ
กะปิ
กะปินี่คือเป็นของดีของจังหวัดระยองนะคะ
เออมันสบายจริงๆอ่ะได้ของตัวเองหมดอ่ะแล้วพักไว้
ใช่ค่ะ พักไว้ค่ะ
ครับโขลกพอหยาบอย่างนี้นะฮะพักไว้คราวนี้
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็คือนำเครื่องที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาผัดกับน้ำมันพืชนะคะ
ครับผม
ใส่น้ำมันพืชแค่นิดเดียวพอนะคะ
ครับผม
ผัดเพื่อให้เครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยมันหอม
มันหอมครับผมนี่ฮะให้เครื่องมันหอมมันสุกด้วยนะท่านผู้ชม
มันหอมค่ะ ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็คือใส่น้ำสต๊อกนะคะที่ร้าน
กันมันไหม้กันมันไหม้ใส่น้ำสต๊อก
ถูกถูกค่ะที่ร้านเราจะใช้สต๊อกไก่
สต๊อกไก่ครับผมและ
ค่ะตามด้วยหัว
ตามด้วย
หัวกะทิ
แท้แท้
แท้ๆหัวกะทิสดค่ะ
หัวกะทิจริงๆล้วนๆเลยนะครับสดๆอย่างนี้นะฮะนี่ครับคนทำเป็นใครเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่โอเคครับคุณแม่เป็นคนทำครับดีนะครับใช้แม่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะครับก็เอาสันคอหมูบดเนี่ยนะฮะปั้นเป็นลูกๆใส่ลงไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปรุงรสด้วย
อัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายไม่ยุ่งยากท่านผู้ชมดูดีนะฮะ
ค่ะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาล อันนี้สำคัญเพราะมันจะเพิ่มรสที่แตกต่าง
ใช่
ให้เขาแล้วก็
เอ่อ อันนี้จะเป็นดอกไม้จีนนะคะ
ดอกไม้จีนท่านผู้ชม
เห็ดหูหนูค่ะ
โอ้โหดูดิแล้วก็
แล้วก็ฟองเต้าหู้ค่ะ
อืมนี่
เสร็จแล้วนะคะก็
นี่มันโบราณจริงๆนะครับครับนี่ครับ
ค่ะ พอน้ำเดือดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้น
ครับผมวุ้นเส้นซึ่งเรา
เอ่อ แช่น้ำแล้ว
แช่น้ำไว้แล้วนี่ครับมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสำหรับต้มกะทิวุ้นเส้นโบราณครับมันเท่มากๆเลยนะนะฮะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
คุณทำร้านนี้คุณได้แรงบันดาลใจจากที่ไหนถามจริงๆอยากรู้จริงๆ
ก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากครอบครัว
เหรอ
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่คุณย่าเลยอะค่ะคุณย่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก
อ่า
ทำอาหารเก่ง
อ่า อืม
แล้วก็ เอ่อ ทั้งคุณแม่ คุณพ่อ คุณอา
อืม
ก็คือพูดง่าย ๆ ทั้งครอบครัวเราเนี่ยชอบทำอาหาร
ชอบทำอาหาร
แล้วก็อาหารที่เราถนัด ก็คืออาหารไทยโบราณ
แล้วครอบครัวมาด้วยนะฮะวันนี้มานั่งกันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็อยากจะให้เห็นนะฮะนี่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็นั่นเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะลูกๆหลานๆสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับดูสินี่นี่คือครอบครัวเขาจริงๆนะท่านผู้ชมตระกูลเขานะฮะแล้วก็ร่วมร่วมมือกันช่วยๆกัน
ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำ ออกมาเป็นลักษณะงานเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
มันเท่มากเลยนะอยู่ปลวกแดงใช่ไหมฮะ
ปลวกแดงค่ะ
ถ้าผู้ชมไประยองอ่ะผ่านไปปลวกแดงเกิดอยากจะมีความรู้สึกว่า
แวะเถอะ
โห
เท่ๆเออแวะเถอะ
แวะเถอะ
แวะเถอะ
คือจริงๆตอนไประยองเราสามารถวิ่งเส้นปลวกแดงได้นะแล้วก็แวะ
หนูบอกเลยว่าได้ทั้ง
stop กินตรงนี้เป็นมื้อเที่ยงหรืออะไรเงี้ยแล้วค่อยไปต่อเข้าไปเที่ยวต่อ
เออ เออ
เธอเปิดเที่ยงป่ะ
เปิดค่ะ
นี่นี่แสดงว่าเขาสู้กันแล้วนะท่านผู้ชมพูดจริงๆนะเพราะว่าสำรับจันทร์ก็มีแบบสำรับจันทร์นะ
อ้าว
ใช่
อันนี้ต้องมาเรียกว่าสำรับระยองแล้วนะ
ใช่ฮะ
<laughs> ต้องมาเรียกเพราะฉะนั้นแสดงว่าเส้นนั้นแถวนั้นแถวเส้นตะวันออกของประเทศไทยเรานี่ก็เริ่มสวยงามแล้วนะ
เจ๋งเลย
เริ่มสู้กันได้เริ่มตั้งใจจริงๆแล้วนะที่จะเอาอาหารชูนำนะ
ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม นี่อ่ะคุณอ๋อครับ
อร่อยมากเลยอ่ะอ๋อไม่เคยคิดว่าวุ้นเส้นกับกะทิมันจะไปกันอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้หนึ่งนะและสองคือกะทิมันนุ่มจริงๆอ่ะแล้วมันมีความหวานหอมนุ่มนวลเลย ไม่นับกับการให้คะแนนตั้งแต่การประดับตกแต่งแล้วนะ
ผม
พอมากินรสชาติอะครับมันรู้สึกว่าอยากจะใส่ชุดไทยแล้วกินต่อ
โอ้โหขนาดนั้นเลยคุณโกครับ
ครับ
โอ้โหงั้นระหว่างที่คุณดูผมขอคำหนึ่งก่อนเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ
อืม
จริงที่จริง
หลิวอร่อยจริง
อืมขอบคุณค่ะ
จริงจริงจริงอือ
ชื่นใจ
ไม่ถึงไหม
หือ
ชื่นใจ
ผู้ชม ชื่นใจจริงๆนะ
อื้อหือ
หนูแอบภูมิใจ นะฮะ หนูบอกเลยว่า ทุกๆจังหวัดนะฮะ อาต่อยยิ่งเราทำในการครัวคุณต๋อยมา
อืม
ผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ย
อืม
เหมือนแบบ เราค่อยเพิ่มมาคุณผู้ชม เพิ่มความมีเสน่ห์ของอาหารไทย
อืม
แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละที่หนูเชื่อว่ามันมีเสน่ห์อยู่ในในในที่นั้นๆเช่นกันเหมือนที่อาบอกว่าสำหรับจันทร์แล้ววันนี้หนูบอกได้เลยว่า อาหารเรือนขาวเนี่ยร้านเนี้ย เป็นสำหรับระยองได้เลยคุณผู้ชม ไปปลวกแดง search นะครับร้านอาหารเรือนขาวแล้วลองไปกิน
อืม
คุณจะได้ครบเลย
อืม
นะครับผู้หญิงบางคนสวยแต่รูปจูบไม่หอมครับ
โอ้โห
แต่สำหรับอาหารเรือนขาวทั้งสวยทั้งรูป แล้วก็จูบแบบดูดดื่ม
โอ้โห
รับไปเลยครับเมนูนี้รับไปเลยครับผมติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็ม
ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยคุณหลิวดีใจด้วย
ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วย
ผมบอกเลยมันมันมัน แต่ว่าเสียดายร้านนี้จะติติอย่าง
ทำไมครับ
ทำไม
นะครับผมอ่าตังโมเอามาแค่สองช้อนแต่อันนี้ไม่มีนะ
ทุเล่
<laughs> สี่อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
โอ้โหกินไปสี่อันเลยเหรอ
เขากินไปสี่อันเลยนะฮะ
ไม่มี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 นักแรกนะ
คือเขาพูดซะขนาดนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วท่านผู้ชมเพียงแต่อยากจะพูดจริงๆว่าไปเถอะฮะ ผมคิดว่าเวลาคนเราเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งอะ แล้วมันมีครอบครัวสนับสนุนขนาดนี้
อืม
อย่างที่หนูเขาเป็นเนี่ย มันน่าภูมิใจมากเลย
จริงฮะ
และคนแบบนี้น่าส่งเสริมไหมอะ น่าส่งเสริมครับคนแบบนี้น่าส่งเสริมเพราะว่า ยิ่งไปเท่าไหร่เขาก็ยิ่งต้องทำให้มันดีขึ้นเท่านั้น
ใช่
จะต้องยิ่งทำอยู่ไม่ได้หรอกคน
และที่สำคัญคือเขาเขาเขาออกรายการเราเนี่ยคุณผู้ชมถ้าไปถึงแล้วไม่ได้มาตรฐานแบบนี้แบบที่เขาบอกว่าออกรายการแบบนี้
เออ ตาย
เขาจะทำลายตัวเขาเอง
เขาไม่ใช่แต่เขาทำลายเขานะเขาทำลายฉันด้วย
ฮะ
<laughs> ฉันก็จะไปด้วยดิ วันนี้ขอขอบคุณคุณพัฒนียาขอ
ชื่นใจ
ไปเถอะ
ขอบคุณร้านอาหารเรือนขาวจังหวัดระยอง ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดไปนะครับมันมีค่ามีความอร่อยจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปลองทำอย่างนี้กินที่บ้านแล้วท่านจะรู้เองจริงว่าเออเว้ย
สนับสนุนกันอันเนี้ย
แต่พ่อพูดถูกว่ะมันอร่อยจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้อ๋อเดี๋ยวยังลาไม่ได้ลืมไป
อร่อย อร่อย
ทำไมอ่ะ
ร้านเขามีน้ำด้วย
ต้องชมน้ำมาก่อนอร่อยจริง
โชอา
โอ้โหกินจนไม่รู้จะกินยังไง
โอ้โหอันเนี้ยอร่อย
นี่เขา
หมดแล้ว
มาก
มีอย่างนี้ถ้าถ้าไปเสิร์ฟอย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ
เธอมันเรียกว่าน้ำอะไรนะอัญชันอะไร
เขาเสิร์ฟน้ำอะไรเนี่ยของเรา
อันนี้อัญชันมะนาวค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกอันชันมะนาวเร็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 ว
ของอากระเจี๊ยบอัน
กระเจี๊ยบค่ะ
ใบเตย
แล้วก็เก๊กฮวยค่ะ
เจ๊หวยเจ๊หวย
กระเจี๊ยบเก๊กฮวยนี่นี่นี่
ใช่
อร่อยมาก อร่อยจริง
อีตาโออีตาอีตาอ้อกินหมดเป็นขวดๆเลย ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ประโยชน์ของมะเขือม่วงครับ
สีม่วงที่เห็นในผลของมะเขือม่วงเนี่ยนะฮะเกิดจากสารแอนโทไซยานินนะครับ
ครับ
ซึ่งมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้สูงเลยนะครับ
ไอ้มะเขือม่วงอันนั้นขนาดนี้เดี๋ยวผมเอากลับบ้านดีกว่า
อ่า
ห่อหมกใบเหลียงชุมพรครับ เป็นอะไรที่แตกต่างและแปลกออกไป
หอมและกลมกล่อมมาก
เป็นอีกหนึ่งห่อหมกที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่อาราบอยเคยกินครับ
คนแบบนี้ผมชอบ คุณจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวคุณทำไม่ถูกใจคุณต้องทิ้ง ครัวคุณต๋อย